สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เล็กในวัย หกสิบสาม ปีนะคะ วันนี้ค่ะเรามาดูแลสุขภาพด้วยการลดหน้าท้องค่ะนะคะ เพราะว่าหน้าท้องเราเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เพราะว่า คนที่นั่งเยอะๆหรือกินอาหารของทอดของมันเยอะๆมักจะมีปัญหาในเรื่องของพุงที่ ลดไม่ลงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเราเพลินเราลืมไปอาจจะนั่งดูไลน์ดูทีวีดูอะไร เพราะว่าลูกหลานเสิร์ฟมาให้จนแบบเราลืมคิดว่าโอ๊ยเรากินเยอะแล้วเราจะอ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้การที่มีพุงเยอะมากไปนะคะ ก็ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เช่นกัน วันนี้ค่ะมารู้กันนะคะด้วยการซิทอัพนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เครื่องพยุงหลัง แต่พี่เล็กเคยแล้วก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ห้าสิบ ครั้งนะคะ ห้าสิบ ครั้งโดยไม่ต้องใช้เครื่องพยุงหลังนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้วิธีไหน นะคะ ในการ เนี่ยค่ะนะคะ ก็ใช้วิธีที่เรียกว่าซิทอัพเนาะ เพราะว่าหน้าท้องเราเป็นสิ่งสำคัญ เรานั่งเพลินอะเรานั่งเพลินลูกหลานเอาของมาเสิร์ฟให้อะไรให้นะคะ เดี๋ยวเรามา ทำเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบนะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะนะคะ ห้าสิบ ครั้งนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าท้องเรายุบจริงๆ ทำทุกวันนะคะ การทำต้องทำต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ เช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็เกร็ง นะคะ เพื่อตรงนี้จะได้ไม่หย่อนมากนะคะ วันนี้ วันนี้รู้สึกว่ามีพลังนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย